สวัสดีครับผม Oxy OXY Trade บันทึกการเทรดของ Oxy นะครับ คลิปนี้นะเราจะมาแชร์ระบบเทรดเทคนิคเทรดนะครับที่สามารถใช้เทรดกองทุนและถอนโดยมียอดรวมมากกว่า ห้าหมื่น เหรียญนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณของพี่ดนัยนะครับที่อุตส่าห์ inbox มาแล้วก็พูดคุยกันนะครับซึ่งต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าพี่แกเนี่ยเป็น พี่ที่ติดตามในช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆของผมนะครับแล้วก็ชอบในการนำเสนอแล้วก็ดูในส่วนของ mindset แล้วก็อยากจะแชร์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบเทรดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาก อาร์ อาร์ ก็ได้หรือว่าเป็นระบบเทรดอะไรก็ได้ที่มัน basic ก็ได้นะครับก็สามารถที่จะ ทำกำไรได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดูไม่หวือหวาเท่านั้นเองซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคในการ เอ็ม เอ็ม แล้วก็การบริหารของ พี่ดนัยละกันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฝากผมแชร์ละกันนะครับชอบในการถ่ายทอดของผมเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะได้แชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ และอีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ Eightcap Eightcap
เป็นโบรกเกอร์เจ้าแรก ๆ ที่พาเทรดเดอร์ไทยเข้าไปเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ได้ ซึ่งดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วยังได้รีวิวการโหวตจากเทรดเดอร์บนแพลตฟอร์ม TradingView ด้วย ด้วยสกอร์ที่สูงมาก Eightcap โดดเด่นที่สุดในด้านการเทรดทองคำซึ่งมีค่า spread ที่แคบมาก ๆ เลยนะครับในตลาดเพียงแค่ สิบสอง จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติม เทรดได้ทุกกลยุทธ์ไม่มีเงื่อนไขในการถือออเดอร์ จะถือสั้นเปิดปิดเพียงเสี้ยววิ หรือจะถือยาวข้ามเดือนข้ามปีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมีความเสถียรมากในการส่งคำสั่งซื้อขายเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาทีเท่านั้นเอง สภาพคล่องระดับพรีเมียมเลยนะครับ
และข่าวดีสำหรับพี่น้องเทรดเดอร์ชาวลาว สามารถเปิดบัญชีกับทาง Eightcap ได้แล้ว เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้แล้วนะโอเค สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะ ผมจะไม่ได้พูดเยอะแล้วก็ไม่ได้มีสไลด์ครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามีอะไรบ้างเท่าที่ผมจับใจความสำคัญจากระบบเทรดของพี่นายได้นะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ระบบเทรดเนี้ยเป็นระบบเทรดที่เทรดง่ายๆนะครับอ่ะแล้วก็เน้นไปที่เทรดทองคำเป็น day trade นะครับ แล้วก็จะมีการ fix อาร์ อาร์ fix lot นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ สรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะเรามาที่ในส่วนของระบบเทรดกันเลยนะครับลองฟังไปนะว่า มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลองจดดูนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราอยู่ที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ กราฟที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับในการนำเสนอจะเป็นกราฟของทางโบรกเกอร์ Eightcap นะครับเพราะว่าเป็นกราฟทองคำที่มี spread น้อยนะครับสามารถที่จะทำให้เราได้เปรียบในการเทรดนะยิ่งเทรดสั้นเนี่ยยิ่งได้เปรียบนะครับ spread ทองคำเริ่มต้นเพียงแค่ สิบสอง จุดโดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับโอเคก็ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ทองคำนะครับแล้วดูที่อะไรบ้างนะครับ time frame นะครับใช้ เอ็ม ห้า นะกราฟเนี่ยเป็นกราฟเปล่าเลยนะครับใช้ เอ็ม ห้า ซึ่งไอตัวของเทคนิคการเทรดหรือว่าการดูเนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้อง fix เลยนะครับอันนี้คือใช้คำว่า fix นะคือเรื่องของ อาร์ อาร์ นะครับ อ่ะเป็นค่าที่พี่นายได้ทำการ เรียกว่า optimize แล้วนะครับ ก็คือ อาร์ อาร์ เนี่ยนะครับใช้ list นะครับ หรือว่าใช้ เอส แอล แล้วกัน ง่ายๆนะครับ เอส แอล นะครับใช้ ห้าร้อย นะครับ อ่ะส่วน ที พี นะครับก็คือ ห้าร้อย ห้าร้อย เหมือนกันนะครับ โดยนะครับจะแบ่งปิดนะการ เอ็ม เอ็ม นะ เมื่อ เมื่อราคานะครับถึง ที พี หนึ่ง นะครับ ที่ ห้าร้อย นะครับ อ่ะ จะ แบ่งปิดนะครับ พี่ดนายจะแบ่งปิดนะครับ ออกไป เกินครึ่งนะครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะ ซึ่งแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเทรนด์ หรือเปล่านะครับ คือถ้าราคาที่เข้า setup เนี่ยอยู่ในมุมมองของเทรนด์เนี่ยอาจจะออกไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าราคาอยู่ในจังหวะสวนนะครับ แต่ว่าจังหวะค่อนข้างน่าสนใจก็จะออก ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเกือบทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็เหลือไว้ run นะอ่ะผมตีเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะว่า ที่แกก็บอกว่าไม่ได้ตายตัวว่าจะแบ่งปิดเท่าไหร่ แต่ว่าจะแบ่งปิดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ อะไรได้เปรียบมากกว่ากันอ่ะ ก็เดี๋ยวผมไปยกตัวอย่างให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะ แค่นี้เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของการ เอ็ม เอ็ม เนาะ คือเราวาง เอส แอล ห้าร้อย ที พี ห้าร้อย เป็นการ fix เลยนะครับ ซึ่งถ้าผมดูจากจากตรงนี้เนาะ มันกึ่งๆว่าเราเข้าที่ อาร์ อาร์ หนึ่ง ต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่ะ ก็คือไม่ถึง หนึ่งต่อหนึ่ง เนาะ เพราะว่าเราจะออก ไม่ได้ออกทั้งหมด แต่ถ้าใครอยากจะออกทั้งหมดเลยก็เก็บ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะครับ ซึ่ง อ่า win rate นะครับ อ่า อันนี้ผมยังไม่ได้ back test นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการ back test ให้อีกทีหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ระบบนี้อยากให้ผมทำ back test ให้นะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ทำ ในส่วนของการ back test ให้ดูนะครับ ว่า win rate จะประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ win rate อันนี้อยู่ที่ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตัวของพี่นายเองนะครับ อ่า เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนที่ผมบอกเสมอนะครับว่า ทุกคนจะมีระบบเทรดหรือว่ามีเทคนิคเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ตัวไหนบ่อยๆ เราจะรู้ว่าจุดไหนคือจุดที่ อ่า เราพึงพอใจเราชอบ แล้วก็เป็นจุดที่ เรียกว่าคมที่สุดของเราอะนะครับ เป็น edge ของเราเลยที่ทำให้เราเนี่ย ทำกำไรได้ แล้วจุดไหนคือจุดที่เราควรจะหนี เราจะรู้ด้วยตัวเองนะครับ จากการที่เราทำการเทรดแล้วก็จดบันทึกสถิติของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำในส่วนของเพื่อนๆเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของเวลาก็เช่นกันนะครับ อ่ะ เหมือนที่ผมเคยทำคลิปเนาะ ใครยังไม่ดูเรื่องคลิป mindset นะครับ เรื่องของ time นะครับ ก็สำคัญเนาะ เรื่องของเวลาเนี่ยนะครับ time อ่ะ ตัวของทองคำเนี่ยนะครับจริงๆช่วงนี้เขาวิ่งตั้งแต่เอเชียเนาะแต่พี่นายก็ยังบอกว่าเอเชียเนี่ยแม้ว่ามันจะวิ่งเยอะแกก็ไม่ได้สนใจนะครับไม่ได้สนใจว่ามันจะไปไหนเพราะสุดท้ายแกก็เก็บที่ประมาณห้าร้อยจุดอยู่แล้วแต่ว่าเก็บให้มันได้สม่ำเสมอดังนั้นเนี่ยมันจะไปไหนจะเป็นหมื่นจุดพันจุดก็แล้วแต่แต่ถ้าเราได้ไม้ที่เรารันติดได้ในส่วนที่เราแบ่งปิดนะครับอันนั้นก็จะเป็นเหมือนไม้อ่า ไม้โบนัสพิเศษนะครับอ่าไม้ที่เราเอาไว้เก็บรันไปนะครับส่วนไอ้ไม้ที่เล็กๆน้อยๆคือเราปิดมาเรื่อยๆอยู่แล้วเหมือนที่ผมเคยทำเนาะส่วนเรื่องของเวลาก็เหมือนกันไม่ว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่แกจะไม่เทรดแกจะเทรดแค่ในช่วงของ ลอนดอนนะครับ อ่ะลอนดอน อ่ะผมบอกเวลาที่ พี่แกใช้เลยแล้วกันก็ประมาณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับถึงประมาณบ่าย สี่แค่นั้นเองอ่าอ่าใช่ครับสิบหกนะ ประมาณบ่ายสี่นะครับแล้วก็มาเทรดอีกทีนึงก็คือหลังข่าวไปเลยเนาะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ทิกนะครับสามทุ่ม ศูนย์ศูนย์ถึง ห้าทุ่มนะครับ อ่าก็คือลดไอ้ช่วงที่มันผันผวนไปแม้ว่ามันจะวิ่งนะครับก็คือมาเทรดในจังหวะที่กะจะ cash เอาแค่ห้า ห้าร้อยจุดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของเวลาที่ใช้นะครับ อ่ะ นี่เลยนะครับอ่ะที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของเทคนิคการเทรดแล้วนะเทคนิคการเทรดเนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์เลยเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ คิว เอ็ม เหมือนกันแล้วก็จะเป็น เอ่อ เอส เอ็น อาร์ Flip นะครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขอยู่นะอ่ะลองฟังดูนะครับเงื่อนไขเลยของระบบนี้นะครับคือนะครับราคาจะต้องมีการสร้างแนวต้าน แล้วแนวต้านเนี้ยนะครับ เราจะไม่ใช้ เลยนะครับจนกว่ามันจะถูก break break ไม่พอต้องมา test อีกรอบนึงนะครับ อ่ะต้องเป็นแบบนี้ คือเป็น เทรดแค่แนว flip zone นะครับอ่าเทรดแค่แนวรับ ที่กลายเป็นแนวต้านแล้วใช้แล้วด้วยนะอ่าก็คือเหมือนยืนยันว่าราคาเนี่ยเอาเอาอยู่นะครับแล้วจังหวะที่เข้าคือรอให้ราคาเนี่ยลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลยนะครับ โดยการกดเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยก็ จะ pending ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ pending ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโซนนะครับ อ่า และก็เหมือนที่บอกเนาะ เอส แอล ระยะนะครับ ห้าร้อย ที พี ก็คือ ห้าร้อย นั่นเองนะประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอเคแต่ถ้าราคา เป็นไปในทิศทางของเทรนนะครับอ่าเหมือนที่บอกนะถ้าเป็นไปทิศทางของเทรนนะครับเมื่อราคาถึงปุ๊บจะออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลุ้นปล่อย run นะครับอ่าลุ้นปล่อย run ส่วนไอจุดที่ตรงเนี้ยนะครับเขาก็จะกันทุนเลยนะครับอ่ะกันทุนเลยโดยเป็นการปกป้องความเสี่ยงนะครับแล้วก็เก็บ risk มา ศูนย์จุดห้า นะครับประมาณนี้ถ้ามันชนก็คือได้ ศูนย์จุดห้า ไม่เป็นไรนะครับแต่ ตามคำบอกเล่าคือ Win rate ดีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเค แต่ก็จะมีเงื่อนไขไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ คือไอ้แนวรับที่กลายเป็นแนวต้านเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีไส้ที่ connect กันนะครับ อ่ะจะมีไส้ที่ connect กัน แล้วก็เปิดตีโซนได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมผมผมยกตัวอย่างให้ดู สมมุติแล้วกัน ผมลองวาดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ คือจะใช้ลายชาร์ตด้วยนะครับ อ่ะแนวรับที่เป็นแนวต้านแล้วถูกใช้แล้วไปเป็นยังไงบ้างครับอ่ะมาดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม ห้า ของทองคำเนาะ เราลองมาดูตรงนี้นะครับ โอเคปึ๊บ ตรงเนี้ยไอสวิงพวกนี้เนี่ยเราไม่ได้สนใจนะครับ ก็ถ้าเรา mark swing เนาะ เราก็จะได้ว่าตรงนี้เป็นสวิงใช่ไหมครับสวิงใช่ไหมครับ ประมาณนี้ อ่ะปึ๊บ แต่นะครับ พี่นายบอกว่านะครับ เราจะดูที่ลายชาร์ตเป็นองค์ประกอบนะครับ อย่างตรงเนี้ยเราก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันเป็นต้านนะครับ ที่เป็นรับที่ connect แล้ว connect แล้วคืออะไร มันมีไส้ที่ลงมา mitigate แล้วนั่นเองนะครับ ก็คืออ่าพูดง่ายๆคือเป็น wick fill แล้วนะครับปึ๊บ ทีเนี้ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนะครับ อันนี้คือถูก mitigate แล้วหรือว่าถูกใช้ไปแล้วนะครับปึ๊บ ดังนั้นเนี่ยจุดที่จะเข้าอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อราคาลงมาแตะ ห้าสิบ นะครับ นี่เลยนะครับ ง่ายๆ เนี่ยนะครับ คือมันจะ test กี่ครั้งก็ได้นะครับ ไม่ได้สนใจ แต่จุดที่สนใจคือขึ้นไปแล้ว ลงมาแตะแล้วเบรกไปนะครับ พอลงมาอีกครั้งหนึ่งจะใช้งานนะครับ อ่ะ ลองมาดูกันนะครับ ก็จุดที่เข้านะ สมมุติว่าตรงนี้เราเปิด position long นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล นะครับ ห้าร้อย จุด นี่ประมาณนี้นะครับ ห้าร้อย จุด ผมตีไปเป็นประมาณไส้นี้เลยแล้วกัน อ่ะ โอเค ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆ ผม ผมเอาชัวร์เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ list เนี่ย เอส แอล profit tick ห้าร้อย เห็นไหมหนึ่งออเดอร์นะครับ เก็บไปแล้ว โอเคนะครับ แล้วในการใช้เนี่ยนะครับ พี่นายบอกว่าพี่นายจะใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ ไอ้ที่มันขึ้นไปอ่ะไม่ take profit อ่ะ take profit แล้วลงมาอีกรอบนึงเนี่ยไม่เข้าแล้วนะครับ ไม่เข้าแล้ว จะเข้าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อ่ะทีนี้มีอีกนะ ลองดูอีกนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ เห็นไหมอันนี้เป็นรับใช่ไหมรับรับแล้วเหมือนจะถูกเบรกนะครับ เบรกแต่ว่าต้านเอาไม่อยู่นะครับ ราคาเบรกขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เงื่อนไขนะครับ โอเคไหมอันนี้ผม test ให้ตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่พี่ดนัยบอกว่า test ลอนดอนใช่ไหมเดี๋ยวผมลืมเปิด session นะครับ ผมเปิด session แค่ช่วงเที่ยงคืนถึงช่วงเช้านะอ่ะเรามาดูกัน ต่อมาราคามีการวิ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอะไรครับ เป็นต้านใช่ไหมครับ แล้วกลายเป็นรับแล้วนะครับ ต้านที่กลายเป็นรับแล้ว ตรงนี้ มีแนวต้านตรงนี้นะครับ ที่ถ้าเราดูมันก็จะมีแนวรับตรงนี้นะครับ ที่ถูก mitigate ไปแล้ว ถูกใช้งานไปแล้วนะครับ และมีอีกรอบหนึ่งลงมาใช่ไหมครับเห็นไหม เนี่ย แตะนะครับขึ้นไปลงมาครั้งที่สองนะครับ เข้าที่สองครั้งที่สองนะครับ ก็คือเหมือนเดิม fix ไปเลยนะครับ เข้า ห้าร้อย ออก ห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็จบ เห็นไหมเออ ก็ประมาณนี้นะครับ feel นี้ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีจุด fail เหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างชุดนี้ถ้าเราดูเนาะ อ่าต้านนะครับ รับนะครับ ขึ้นไปปุ๊บลงมา retest ไหมตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ เราดูนะ อ่า ตรงนี้เป็น swing high ใช่ไหมครับปุ๊บ และตรงนี้เป็น swing low ใช่ไหมครับ ราคาเนี่ยถูก connect กันแล้วนะครับ connect กันแล้ว อ่ะ เราก็จะกางกางใช่ไหมวิธีการคือกางจากตัวของเนื้อนะครับ ถึงเนื้อนะครับที่มัน connect กัน เนี่ยนะครับ อ่ะ และจะเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ตรงนี้ไม้นี้โดนนะครับ เห็นไหมก็มีไม้ที่ fail นะครับ แต่ว่าเราได้มา สองไม้นะครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับ อ่ะ เราก็ลองมาดู รอดูนะ ตรงนี้เป็นต้านนะครับ พยายามดูที่เป็นอ่า line chart ก็ได้นะครับ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บมีตรงไหนที่ราคา test ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้ใช่ไหม เป็นต้านเก่านะครับ ดูนะ เป็นต้านเก่าแล้วก็เป็นรับด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะแต่ว่าจุดเนี้ยคืออยู่นอกเหนือนอกเหนือจังหวะเทรดแล้วนะ เพราะว่าพี่นายจะเทรดแค่ช่วง session ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมวาง session ให้เลยดีกว่า ผมวาง session ไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวตั้งเวลาเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ ผมเซตเวลาให้ละนะ ทีนี้เนี่ยนะครับก็เราจะเทรดแค่ประมาณช่วงเวลาละออเดอร์เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้อ่ะก็จะมีอีกนะครับ ช่วงเนี้ยก็เราจะเห็นแล้วว่าราคามันมีรับตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้รับนะครับ ตรงนี้เอาอีกรอบหนึ่งนะครับปุ๊บ แล้วก็จะเป็นจุดที่เราจะ connect ราคาไว้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมอ่ะ แล้วออเดอร์เนี่ยนะครับ เห็นไหมพอราคา reject ไปครับ ก็คือ pending เลยนะ ไม่ไม่ต้องรอให้ราคาเบรกนะครับ เนี่ยไอจุดนี้เนี่ยนะครับ คือราคามันลงมาอย่างนี้นะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เบรกแล้วก็ลงมา retest นะครับ คือถ้าราคาเขาวิ่งมาแล้วเกิดการ retest เนี่ยนะครับ เราสามารถเข้าได้อีกรอบหนึ่งเลย ตอนราคาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนเป็น second retest อะนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเข้าจุดนี้เลย short ใช่ไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโซนก็คือ pending ไว้เลยนะครับอ่ะ take profit ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ เอส แอล ห้าร้อย เช่นกัน อ่าเนี่ยนะครับก็คือได้มาละหนึ่งต่อหนึ่งส่วนออเดอร์เนี้ยถ้าจะปล่อย run ก็คือ ก็จะได้นะครับก็คือเห็นไหมถ้าสมมุติว่าอ่ะลองลองลองคิดดูง่ายๆนะครับพอไอออเดอร์เนี้ยเราได้ละราคาวิ่งลงมาโดน ที พี เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วออเดอร์เนี้ยเราก็กันทุนไปเลยเห็นไหมว่าอีกครึ่งนึงที่เขาปล่อย run เนี่ยนะครับก็ได้กำไรเยอะเลยนะครับซึ่งจุดปิดเนี่ยนะครับไม่ได้ตายตัวอ่าจุดปิดไม่ได้ตายตัวต้องบอกงี้ก่อนนะครับ ลองดูอีกนะครับในช่วงเวลา ที่อยู่ในช่วงจังหวะ เทรดน่าสนใจนะครับ อ่ะก็จะเป็นชุดนี้เนาะ ตรงนี้ครับลงมาปุ๊บ มีตรงนี้นะครับ จุดนี้เนาะ อ่ะ อันเนี้ยมีรับใช่ไหมครับเราขึ้นมาเป็นต้านนะครับทีนี้เราก็จะได้ไอ้จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดในการเข้าออเดอร์นะครับก็เปิดเป็น short ใช่ไหมครับ เกือบโดนนะอันเนี้ยแต่ว่าเรายัง เห็นนะว่ามันไม่โดนนะครับคือถ้าวางที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าตรงตรง body อ่าเดี๋ยวผมผมวางเป๊ะๆปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ นี้ใช่ไหมหนึ่งรับใช่ไหมครับแล้วก็กลายเป็นต้านอ่ะอันเนี้ย ราคามันอยู่ในจุดที่ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่า overlap นะครับระหว่าง body กับ body นะครับก็คือตีไปเลยก็ตีที่ body ไปเลยนะครับอ่ะผมวางใหม่ก็จะเป็นตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะมีเคสต่างๆครับแต่ว่าเราต้อง ยึดตามแบบนี้นะครับก็คือตีจากเนื้อ ถึงเนื้อเลยนะครับตีจากเนื้อถึงเนื้อเลย โอเค เนี่ยก็จะได้จังหวะที่สมมติว่าตรงนี้ใช่ไหมครับราคาวิ่งขึ้นมา แตะปุ๊บเด้งลงมารอบนึงเราก็ทำการ pending ตรงนี้เลยนะครับอ่ะ pending จังหวะที่ราคาเราเห็นแท่งแดงนี้ลงมาใช่ไหมมัน reject ใช่ไหมครับเราก็ pending ไว้ตรงนี้เลยนะครับทีนี้ก็ เอส แอล ไว้ด้านบนด้านล่างนะครับอันเนี้ยพอราคาวิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ลงมา ที พี ไปนะครับ อ่ะเรามาดูในช่วง นิวยอร์กกันบ้างช่วงนี้ไม่มีนะครับไม่มี มีจุดนี้เนาะมีจุดนี้แต่ว่าราคาไม่ไม่น่าจะมา test นะครับผมเห็น ก็คือตรงนี้ตี body ถึง body นะครับ อ่ะได้อยู่นะใช่ไหมครับไหมตรงนี้นะครับ ราคาวิ่งลงไปขึ้นมารอบหนึ่งนะครับอันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะ ตรงนี้เป็น low ใช่ไหมครับ break ขึ้นมา retest นะครับแล้วก็ reject นะครับพอ reject ปุ๊บก็ pending ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเห็นไหมแท่งแดงนี้ขึ้นมาแตะแล้วก็ reject นะครับราคาปิดด้านล่างอ่ะเราก็ pending ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จบงานนะครับ ก็ win rate น่าจะดีนะครับ ตามที่บอกเลยนะครับ อ่า โอเค มีอีกไหม บางวันก็ไม่มีออเดอร์นะครับ อ่า ลองมาดูวันนี้ เราเห็นแล้วว่าก่อนเข้าในช่วงของ session trade เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้ใช่ไหม ลองดูเป็นลายชาร์ตก่อนนะครับ เนี่ยเป็น high นะครับ เป็น low นะครับ ราคาวิ่งไป อ่ะ break low นี้ได้ปุ๊บ เราก็ดูว่ามันมีตรงไหนไหมที่มันเบรกนะครับ เบรกตรงนี้ใช่ไหม close ตรงนี้ขึ้นไป อันนี้เบรกยาวเลยนะครับ แล้วก็ไม่มา retest อ่ะ มีตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม ราคาปิดคือตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่สามารถขึ้นมาได้ ไอ้แท่งแดงๆพวกนี้เนี่ยนะครับ มันยังราคาปิดไม่ไม่ขึ้นมาถึงนะครับ ปุ๊บ อันเนี้ยราคาปิดขึ้นมาแล้วก็ดีดลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ชุดนี้แหละนะครับ จะเป็นชุดในการวางโซนนะครับ โอเค ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ วางโซนตรงนี้ เห็นไหม อ่า ลองดูนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้วิ่งลงมาขึ้นมาแตะใช่ไหมครับ ดูที่ลายชาร์ตนะ แตะแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้คือราคาปิดลงมา เราก็ pending คือให้เห็นหัว หัวของแท่งนะครับหักลงนะครับ เห็นไหม เก็บนะครับ ที พี ไปนะครับ จบ มันจะไปไหนไม่รู้นะครับ อ่า แต่ที่รู้คือเราเก็บกำไรแล้วนะ อ่า นี่คือที่พี่แกพูดมานะครับ อ่า มีจุดนึงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแท่งนี้เนาะ ลองดูแท่งนี้นะครับ อ่า ลองดูดีๆนะ ลงมาใช่ไหมครับ อันนี้ราคาปิด มีการหักขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น low นะครับ ต่อมาราคาวิ่งขึ้นมา อันนี้มัน overlap กันนะครับ ปึ๊บ ราคาปิดตรงนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นสวิงที่หักนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นลายชาร์ตนะครับที่หัก แบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ ที่เหลือก็คือตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ body นะครับ ที่มัน overlap นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ห้าร้อย ที พี ก็ห้าร้อยนะครับโอเค เห็นไหมครับ ราคาขึ้นมาไม่ถึงนะ อันนี้ช่วงนี้ราคาเป็น range กว้างเนาะ แต่ว่าตรงนี้ก็ได้ออเดอร์ไปนะครับ เห็นไหม เท่าที่ test มาเนี่ยนะครับก็ ที พี ทุกวันนะวันละสองไม้เนี่ยนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ก็ ที พี นี้ก็ ที พี นะมีโดนคือวันนี้ใช่ไหมที่โดนในช่วงของลอนดอนนะครับ เนี่ยโดนในช่วงลอนดอนแล้วก็มา ที พี ใน เอ็น วาย นะครับ แหมก็จะมีแบบนี้เรื่อยๆนะครับให้เราเห็นโอเคก็ลองนำไป back test กันดูนะครับสำหรับในส่วนของทองคำ เอ็ม ห้า นะครับอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิป เทคนิคนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะและถ้าอยากให้ผมทำเป็น back test แบบ full back test เหมือนที่ผมเคยทำในคลิปของ อ่า ซี อาร์ ที นะหรือว่า Candle Strength นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมมาลองทำเป็นระบบของพี่นายให้นะครับโอเคก็ส่วนในคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับในส่วนของเนื้อหาส่วนถ้าใครสนใจโบรกเกอร์นะครับที่มี spread น้อยนะเหมือนที่ผมก็บอกไปตอนต้นนะครับว่าเทคนิคนี้นะเป็นเทคนิคที่เทรดใน เอ็ม ห้า อยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นการ pending นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องของ spread นะครับควรจะเป็นโบรกเกอร์ที่มี spread น้อยนะครับอ่ะก็ถ้าใครสนใจเป็น Eightcap นะครับ spread เริ่มต้นเพียง สิบสอง จุดก็สามารถที่จะดูได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ออกซี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ